คำถามถัดไปนะครับ
ครับ
ทำไมมุสลิมชอบปิดกั้นตัวเอง คบแต่มุสลิมด้วยกัน ไม่คบเพื่อนต่างศาสนิก
อันนี้ที่จริงแล้ว น่าจะเป็นการเห็นของพี่น้องต่างศาสนิก
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่หลักการ
อืม
ที่จริงแล้วหลักการของเราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับใครก็ได้ในความเป็นมนุษย์ ไม่งั้นนบีไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกว่าคอยรูกุม คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคืออัมฟอฮุมลินนาสคือคนที่ทำประโยชน์ให้คนอื่นมากที่สุดคำว่านาสในที่นี้ไม่ใช่มุสลิมนะ
อืม ครับ
หมายถึงว่า นาสอันนาสในที่คือมนุษย์มนุษย์จะเป็นมนุษย์ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือไม่ใช่ก็ตามอยู่ในเงื่อนไขนี้
อืม
เช่นเขามุสลิมอาจจะเป็นคนที่ไปช่วยเหลือ ตามถนนหนทางที่มีรถชนมีอะไร
ครับ
อ่ะอัมฟาฮุมลินนัสก็คือให้ประโยชน์กับคนอื่นมากที่สุด
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นความเห็น ที่ที่คนต่างศาสนิกเนี่ยเขาเห็นเพราะนี่คำถามของเขา
ครับ
เห็นว่ามุสลิมไม่ค่อยคบกับคนอื่นที่จริงแล้วไม่ใช่ ที่จริงแล้วไม่ใช่มุสลิมเนี่ยคบกับทุกคนนั่นแหละแต่ที่มาเน้นกับมุสลิมเพราะอะไรมันคุยถูกคอ
อืม เข้าใจ เข้าใจ
เข้าใจนะ
เข้าใจแล้ว
มันคุยแบบเขาเรียกมันเนื้อเดียวกันเรื่องเดียวกัน
ใช่ เวลาคุยภาษาที่ใช้
อ่ะมันมันอ่ะนี่เอ้ยเดี๋ยวไปละหมาดกัน
เออ
อ่ะแล้วเดี๋ยวละหมาดเสร็จเราไปกินชากันไอ้นี่มันคือเรื่องคุยภาษาภาษาเดียวกัน
ครับ
แต่พอเวลาจะไป ไปคุกคีกับพี่น้องต่างศาสนิก
ครับ
ได้เวลาเนี่ยเราก็ต้องบอกขอตัวนะผมผมไปนะก็ไม่ได้ไปด้วยกัน
ครับ
เห็นไหมฉะนั้นในในความเป็นจริงถ้าเอาหลักการอิสลามหลักการอิสลามไม่ได้ให้มุสลิมปิดตัว
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่มุสลิมเนี่ยไม่ค่อยเห็นว่าคบกับพี่น้องต่างศาสนิก
อืม
ที่ว่าเป็นสนิทสนมเฉกเช่นคบกับมุสลิมเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าวัฒนธรรมการกินเรื่องต่างๆเรื่องอิบาดะห์การทำปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยมันมีสิ่งที่คล้ายกัน
อืม
เหมือนกัน
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็เลยทำให้สนิทมากกว่า
อืม ในความเหมือน
อืมเอางี้ ไม่ต้องเรื่องศาสนาหรอก คนที่ชอบขับบิ๊กไบค์เนี่ย
ครับ
เขาก็มีแก๊งบิ๊กไบค์ใช่ไหม
ใช่
ผมก็ไม่เห็นเขาไปไปแก๊งกับอะไรนะรถ
รถเล็ก
รถเล็ก
มอเตอร์ไซค์เล็กๆอา
มาเออก็ไม่เห็นเขาไป ไปคุกคี
เขาก็คลุกคลีอยู่แบบก๊วนของเขา บิ๊กไบค์อย่างเดียว
ใช่แต่เขารู้จักไหมรู้จักแต่เขาไม่ได้สนิทเพราะอะไรไปออกทริปก็ไปด้วยกัน
ครับ
ไป อะไรนะไป สังสรรค์ก็ไปสังสรรค์ด้วยกันเพราะเขาชอบเหมือนกัน
อืม มันม
อย่าว่าแต่ศาสีนาเลย
คำจำเพาะที่อยู่ในกลุ่มก๊วนนั้นที่พอพูดคำหนึ่งแล้ว
อืม
เข้าใจกันเฉพาะในกลุ่ม
อ่าแต่รถเล็กจะบอกว่าอุ๊ยทำไมพวกคุณไม่เห็นพบคบฉันเลยไม่ใช่
ฉันรถเล็กหรือเปล่าเลยไม่คบ
<laughs> ฉันจนใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะ ไม่น่าเกี่ยว
เห็นไหมล่ะมันไม่เกี่ยว
อา ครับ
คนที่เอ่ออะไรนะ เอ่อชอบเดินทางทริปท่องเที่ยวไปภูเขาไปกางเต็นท์นะเอารถอะไรรถกระบะไปกางเต็นท์เขาก็มีแก๊งเขา
ครับ มีก๊วนของเขาอา
ก็เพราะเขาคุยกันรู้เรื่อง
ใช่
นะเขาจะไปคบบิ๊กไบค์ไหมเขาก็ไม่คบเพราะบิ๊กไบค์มันพาเต็นท์ไปไม่ได้
อืม อื เอาไปได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็
มันไม่ใช่ลักษณะอ่าเห็นไหม
มันน้อยเออมันน้อย
ฉะนั้น อย่าว่าแต่เรื่องศาสนาเลย
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องของ
ชีวิตประจำวันอืม
ความชอบเนี่ยที่เหมือนกันเขาก็จะมีแก๊งเขา
ครับ
มีกลุ่มเขา
ครับ
ฉะนั้นเราจะไปตำหนิเขาว่าเฮ้ยกลุ่มนี้ไม่มาคุยกับพวกเราเลยไม่เห็นมาสนิทกับเราเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
เราเราใช้ตรรกะนี้ไม่ได้
เขาเขาก็คุยเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงลูกลึกอะไรเท่าไหร่
ใช่ ไม่ อย่างที่ผมกล่าวข้างต้นไง
อา ครับ
นะฉะนั้นพี่น้องต่างศาสนิกจะได้เกิดความเข้าใจครับ